สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่สูตรคนสนามบอกเลยว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายและก็อร่อยมากๆเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะครับขั้นตอนนี้ให้เราใส่กระเทียมสับลงไปเลยครับกระเทียมสับ2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็เจียวกระเทียมของเราให้แตกกลิ่นหอมเลยครับเพื่อนๆ กระเทียมของเราก็แตกกลิ่นหอมนะครับตามด้วยไข่ไก่เบอร์1นะครับ4ฟองแล้วเราก็จะรอให้ไข่ของเราเซ็ตตัวนะครับ แล้วเราจะทอดไข่ของเราให้สุกแห้งเลยนะครับให้เรายีๆเขาด้วยนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะใส่ผักลงไปนะครับ ไข่ของเราก็สุกจนแห้งนะครับขั้นตอนนี้เราใส่กระหล่ำลงไปเลยครับกระหล่ำหั่นเป็นชิ้นนะครับ150กรัม แล้วก็ผัดคลุกเคล้ากันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นสด300กรัม น้ำเปล่า50 ml แล้วก็ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ ผัดเข้ากันดีนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติให้กับผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ของเรากันเลยครับ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ให้เราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผัดให้เส้นวุ้นเส้นของเราเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเลยนะครับ เมื่อเราผัดเข้ากันดีนะครับตามด้วยมะเขือเทศนะครับ1ลูกหั่นเป็นชิ้นนะครับใส่ลงไปเลยครับ หอมหัวใหญ่ซอยครึ่งลูก แล้วก็ให้เราผัดให้เข้ากันนะครับผัดให้มะเขือเทศของเราสุกเลยนะครับ แล้วก็ผัดจนวุ้นเส้นของเรานะครับมะเขือเทศสุกเข้ากันดีแล้วครับ และตามด้วยต้นหอมหั่นท่อน5ต้นขึ้นช่ายหั่นท่อน3ต้น แล้วก็ให้เราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับผัดพอผักของเราสลดนะครับแล้วก็ปิดแก๊สจัดเสิร์ฟได้เลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่สูตรคนสนามนะครับสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับเมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูข้าวที่ทำง่ายและก็อร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับหรือจะนำสูตรคนสนามไปทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวรับทานเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับสุดยอดมากครับเมนูนี้